ก็สวัสดียามเช้าครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะขึ้นของ มูลไส้เดือน จำนวน 8 ตัน ส่งให้กับลูกค้านะครับ ในรอบเช้า ไปทั้งสองเที่ยวเลย นี่ก็ รถพร้อมนะครับ มารับสินค้า ให้กับบริษัทส่งออก สมุนไพรนะครับ เกี่ยวกับการผลิต สมุนไพรส่งออก เพราะฉะนั้นนะครับมูลไส้เดือนที่เราผลิตให้เนี่ย มันผ่านการตรวจจากแลบของ บริษัทแล้ว ซึ่งไม่มีสารตกค้าง นะครับ มันไม่มีสารตกค้าง เพราะฉะนั้น ไว้ใจได้ในเรื่องของมาตรฐานนะครับ ว่าเราผลิตของที่มีคุณภาพ นี่น้องก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะขึ้น เดี๋ยว เรามาเจอกันคลิป 2 คลิป 3 นะครับ เพราะว่าวันนี้จะขึ้น2คันรถ ก็คือ 8 ตันนะครับ จริงๆ 10 ตันไปแล้ว 2 ตันนะครับ ผมไม่ได้อยู่บ้าน มูลไส้เดือนที่เราผลิตนะครับ จากทางฟาร์มของเรา เราผลิต 10 ถึง 20 ตันต่อเดือน ขึ้นอยู่กับออเดอร์ของลูกค้านะครับผมจะย้ำอย่างนี้ขึ้นอยู่กับออเดอร์ของลูกค้า ถ้าลูกค้าสั่งมาก เราผลิตให้ไว ถ้าลูกค้าสั่งน้อย เราก็ผลิตให้ไว แต่เราจะลดปริมาณการเลี้ยง นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP 2 นะครับ คลิป 2 ขอย้ำนะครับ เราผลิตมูลไส้เดือน ป้อนตลาดทั่วประเทศไม่ว่าท่านจะปลูกผักนะครับออร์แกนิก ไม้ผลครับไม้ดอกนะครับ หรือพืชส่งออก ที่ต้องการใช้ปุ๋ย คุณภาพ ลองแวะมาดูนะครับ ลองแวะมาดูแล้วลองแวะมาคุยกันนะครับ เรา รับผลิต ติดแบรนด์ให้กับลูกค้า หลายๆเจ้าทั่วประเทศนะครับ เราเป็นหลังบ้านให้กับหลายๆคนในต่อนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ มั่นใจและไว้ใจในกระบวนการผลิตของเรา แล้วก็วัตถุดิบที่เราใช้ผลิต นะครับ ย้ำนะครับ ย้ำก็คือ ครับ การที่เราจะส่งออกได้ให้กับบริษัทส่งออก เราต้องผ่านมาตรฐานของบริษัทเขา